นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโลกัสสมิงปฏิฐาโหนติปานินันติ วันนี้ บรรดาท่านคณะศรัทธาทั้งหลาย ต่างก็ได้พร้อมใจศรัทธา บริจาค สมบัติอันมีค่าของตน ซึ่งเกิดจากน้ำพักน้ำแรง ได้มาฝากไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่อให้เป็น มูลนิธิ หมายถึงขุมแห่งทรัพย์ภายใน ได้แก่บุญกุศลที่ได้ อย่างลงไว้ในพระพุทธศาสนา ต่างก็ได้มีศรัทธา ทั้งบ้านใกล้บ้านไกล ได้ยินไปถึงไหนว่าข่าวกุศล สุนทาน ต่างก็ได้มาบริจาคด้วยน้ำใสใจศรัทธา เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ตน ทั้งในโลกนี้ ด้วย โลกหน้าด้วย นับว่าเราทั้งหลาย ไม่ได้เสียกำลัง จึงได้ก่อร่าง สร้างกิจการงาน ที่เป็นไปด้วยความดีความชอบ เมื่อได้มาแล้ว มากน้อยมีความยินดี ที่จะให้ทาน ในพระพุทธศาสนา อำนาจแห่งทานการกุศลที่บรรดาท่านทั้งหลายได้บริจาค ที่ล่วงแล้วมาก็ดี ที่ได้บริจาคในวันนี้ก็ดี เป็นขุมทรัพย์ อันสำคัญ ไม่มีโจรมารอันใด จะสามารถยื้อแย่งของเราไปได้ แม้เราตายไปแล้วจะจำได้หรือไม่ได้ก็ตาม บุญกุศลที่เราทำแล้วก็คือของเรานั่นเอง ท่านกล่าวไว้ว่า อาซาทะ ระมันเยซังอโจระหะระโนนิธิ ดังนี้ บุญกุศลที่เราสร้างไว้นี้ ไม่เป็นสาธารณะแก่ใครๆทั้งนั้น ที่จะมาหยิบยก เอาสมบัติของเราที่สร้างไว้ ไม่เหมือนศาลา ในถนนสี่แพร่งซึ่งใครๆมาจากที่ไหนก็เข้าพักพาอาศัยหรือหลับหลับนอนได้ แม้โจรมารก็ไม่สามารถ ที่จะฉกลักหรือขโมยปล้นเอาของเราไปได้แม้แต่น้อย เมื่อเราได้บริจาค ลงไว้แล้ว เป็นอันว่า เป็นของเรา ไม่ต้องหาใครๆมา รักษา เหมือนอย่างสมบัติภายนอก ได้ทำลงมากลงน้อย ทำลงไว้ ไว้ในวันใดเดือนใดปีใด ยอมจะเป็นสมบัติติดตามตัวของเรา ไปอยู่เช่นนั้น นี่ท่านเรียกว่า มิตรที่พึ่งเป็นพึ่งตายของเราแท้ สภาวะทั้งหลายในโลกนี้เป็นของไม่เที่ยง เมื่อเรามาสู่ในโลกนี้แล้วโลกนี้พึงทราบว่าโลกไม่เที่ยง ตัวของเราก็กลายเป็นคนไม่เที่ยงไปเช่นเดียวกัน สภาวะทั่วๆไปทั้งนอกจากกายของเราและในกายของเรามีความ ความเปลี่ยนแปลงหรือแปรปรวนไปอยู่เสมอ ทั้งวันทั้งคืน ยืนเดินนั่งนอน ไม่มีชิ้นใดที่จะอยู่ค้ำฟ้าได้ มีความแปรสภาพประจำตนอยู่เช่นนั้น เมื่อบรรดาท่านสาธุชนทั้งหลายได้มาพินิจพิจารณาถึงสภาวธรรมซึ่งเป็นของไม่แน่นอน ที่จะต้องแตกสลายไปในวันใดวันหนึ่งทั้งข้างนอกทั้งข้างในคือตัวของเราเอง เช่นนี้แล้ว จึงได้รีบ วิ่งเต้นขวนขวายก่อร่างสร้างบุญกุศลเพื่อให้เป็นผลประโยชน์แก่ตนเสียในชาตินี้หรือในวันนี้ ตามกระทู้ภาษิตที่ได้ยกขึ้นไว้ณเบื้องต้นนั้นว่า ปุญญานิปรโลกัตตมิงปฏิฐาหนติปานีนังดังนี้ ซึ่งแปลเนื้อความว่าบุญกุศลคือความชอบ ที่สาธุชนมาประกอบ พร้อมด้วยกายวาจาจิต ยอมนำมาซึ่งความสุข อันอุกฤษดังนี้ คำว่าความสุขนั้น บรรดาเราทั้งหลายก็พอจะทราบได้ มีความสบายในทางกายก็เรียกว่าเป็นความสุข มีความสบายในทางใจก็เรียกว่าเป็นความสุข ความสุขอันนี้ สัตว์ก็ปรารถนาเช่นเดียวกับเรา แต่เขาไม่รู้ช่องทางที่จะบำเพ็ญตนให้ไปสู่ความสุขว่าบำเพ็ญอย่างใดจึงจะเป็นไปเพื่อความสมหวัง สำหรับมนุษย์ของเรานี้ พอมีช่องทางที่จะทำได้ เพื่อจะบำเพ็ญตนของตนให้ไปสู่ความสุขนับตั้งแต่มนุษย์สมบัติ คือความเป็นมนุษย์มีความสุข ถึงสวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ อันเป็นสมบัติอันยอดเยี่ยม และเป็นความสุขอันยอดเยี่ยมด้วย ฉะนั้นบรรดาเราท่านคณะศรัทธาทั้งหลายที่ต่างท่านต่างมาบริจาค ทำบุญให้ทาน ด้วยน้ำใสใจศรัทธา ที่พร้อมเพรียงกันในวันนี้ นับว่าเป็นที่น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง จะทุกข์จะจนสักเท่าไรก็ตาม คำว่าการบริจาคทาน ไม่มีการลดละ มีความมุ่งหน้ามุ่งตาที่จะสั่งสมคุณงามความดีใส่ตนเสมอ เรา เพราะอำนาจแห่งคุณงามความดีที่เราทำลงไว้นี้ จะเป็นเครื่องสนับสนุนบรรดาเราทั้งหลายให้พ้นจากกองทุกข์ เหล่านี้ไปได้โดยลำดับ จนถึงความสุขอันยอดเยี่ยมกล่าวแล้วคือพระนิพพาน อันเป็นที่อยู่แห่งความบริสุทธิ์ที่แท้จริง ความบริสุทธิ์ที่ ถึงขั้นสุดยอดนั้นพึงทราบว่าไปจากการ สั่งสมคุณงามความดี ดังเราท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้บำเพ็ญในวันนี้ คือว่าเราไม่ได้เสียชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ในบำเพ็ญคุณงามความดีกับบรรดา พุทธบริษัททั้งหลายด้วยกัน มีน้อยเราก็ทำตามน้อยมีมากทำตามมาก ไม่เห็นแก่ความทุกข์ความยากความลำบาก ไม่เห็นแก่สิ่ง ขัดข้องทั้งหลายมาเป็นอุปสรรค มีความมุ่งอยู่เสมอที่จะ บำเพ็ญคุณงามความดีให้เป็นไปในจิตสันดานของตน เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วบุญกุศลที่เราจะพึงได้รับยอมเป็นไปเช่นเดียวกับสาธุชนทั้งหลาย โดยไม่ต้องสงสัย เพราะการสร้างคุณงามความดีนี้นั้น สัตว์เดรัจฉานทั่วๆไป เขาไม่มีโอกาส ที่จะสร้างได้เหมือนอย่างมนุษย์เรา เรามีโอกาสรู้ดีชั่วสุขทุกข์ รู้บุญรู้บาป แล้วสร้างคุณงามความดีใส่ตนได้ จึงชื่อว่ามนุษย์นี้เป็นมนุษย์ที่ มีความได้เปรียบ กว่าบรรดาสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายซึ่งเขาไม่มีโอกาส ดังนั้นบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่ได้มาบริจาคทานในวันนี้ แม้แต่เม็ดหนึ่งขึ้นไป ในบรรดาข้าวทั้งหลายที่ ท่านคณะศรัทธาได้มาบริจาค โปรดได้ทราบ ว่าได้ฝังไว้แล้วในพระพุทธศาสนา เช่นเดียวกับเราฝังฝากทรัพย์ไว้ในธนาคาร ต่างๆ จะเป็นธนาคารใดก็ตาม ธนาคารนั้นๆย่อมเป็นผู้ค้ำประกันทรัพย์สมบัติของเรามากน้อยที่ได้ฝากไว้แล้วในธนาคารนั้นๆแต่ธนาคารในเมื่อมีเหตุ สุดวิสัย สมบัติของเราที่ฝากไปนั้น อาจจะอันตรธานไปได้ แต่ที่เราฝากไว้ในพระพุทธศาสนานี้นั้น ยอมเป็นที่แน่นอนที่สุดว่าจะต้องเป็นของเราอยู่ตลอดกับตลอดกัน จนกระทั่งถึงได้พ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารถึงพระนิพพานเสียเมื่อใด บุญกุศลก็ยังต้องส่งเรา ถึงสถานที่นั้น จนกระทั่งถึงวัน นิพพาน บุญกุศลทั้งหลายซึ่งเป็นเหมือนบันไดหรือหนทางนั้น ก็ส่งเราถึงสุดยอด ตัวเราก็ถึงซึ่ง วิมุตติพระนิพพาน เสวย สุขอันเป็นบรมสุขที่ยอดเยี่ยมเพราะอำนาจแห่ง คุณงามความดีที่เราได้อุตส่าห์สร้างวันละเล็กวันละน้อย จนกลายเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ ยกตนให้พ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารเสียได้ นี่อำนาจของบุญเป็นเช่นนี้ เราจะจำได้หรือไม่ได้ ในคุณงามความดีที่เราสร้างในวันหนึ่งวันหนึ่งนั้น เราไม่ต้องไปวิตกวิจารกับความจดจำใน คุณงามความดีที่เราสร้างไว้ จะไม่สูญเสียไปไหน จะเป็นคู่เคียง แห่งชีวิตของเรา จิตใจของเรา ไปตลอดอนันตกาล ไม่ได้พลัดพรากจากเราเหมือนกับสิ่งทั้งหลายที่เคยพลัดพรากจากเรามาแล้ว ซึ่งบรรดาทุกๆท่าน ก็พอจะทราบได้ในความพลัดพรากผันแปรแห่งสัตว์และสังขารทั้งหลายซึ่งเป็นของไม่แน่นอน แต่ส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไม่เป็นเช่นนั้น ฉายาเอวะเปรียบเหมือนกันกับว่าเงาเทียมตัวของเรา จะไปสู่ทิศใดแดนใดบุญกุศลนี้สามารถจะตามสนับสนุน ให้เราได้ไปถึงจุดหมายปลายทางอันเป็นความสวัสดีเสมอไป ฉะนั้นบุญกุศลนี้นักปราชญ์ท่านจึง มีความกระหยิ่มยิ่งนักที่จะพยายามสร้างให้มากมูลสมบูรณ์ขึ้น ในกายวาจาใจของท่าน จนถึงความพ้นทุกข์ไปเสียอย่างพระพุทธเจ้าของเรา และสาวก โปรดได้ทราบว่าพระพุทธเจ้าที่เป็นสรณะของเราก็ดี พระสงฆ์สาวกที่เป็นสรณะของเราก็ดี ท่านถึงความสูงสุดวิเศษไปเพราะอำนาจ แห่งบุญกุศลทั้งนั้น บุญกุศลนี้จึงเป็น แก้วสารพัดนึกหรือเป็นแก้วอันวิเศษอันวิเศษสูงสุดในโลก ไม่มีอันใดที่จะเทียมเท่า สามารถที่จะปรับปรุงบุคคล ผู้มีคุณงามความดีแม้จะอยู่ในภพในชาติ ก็ให้เป็นผู้มีความสมบูรณ์พูนสุข แม้จะเกิดขึ้นมาเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นชายก็มี ความ สง่าราศี มีบุญญาภินิหารหรือบุญญาภิสมภาร มีความเฉลียวฉลาด มีอุปนิสัยฝังอยู่ที่จิตใจของบุคคลนั้น หากจะได้รับความทุกข์บ้างเป็นบางบางคราว เพราะอำนาจแห่งกรรมที่ตนทำไว้เป็นลุ่มๆดอนๆก็ตาม บุญกุศลอันนั้น ยังจะตามสนับสนุนผู้นั้น ให้พ้นจากอุปสรรคนั้นๆไปได้โดยลำดับ นี่ขอให้บรรดาท่านทั้งหลายโปรดได้ทราบไว้ อย่าได้มีความประมาทในชีวิตของเรา ชีวิตอันนี้ไม่มีเครื่องหมาย อาจจะอันตรธาน หรือล้มตายไปในวันใดก็ได้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเด็ก ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเป็นหนุ่มเป็นสาว ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเป็นเฒ่าเป็นแก่แต่ขึ้นอยู่กับลมหายใจเท่านั้น หากว่าลมหายใจหมดแล้วซ้าย คนนั้นเขาก็เรียกว่าคนตาย จะเป็นเด็กก็คนตาย เป็นหนุ่มเป็นสาวก็เรียกว่าคนตาย เป็นเฒ่าเป็นแก่หมดราคาทั้งนั้นที่จะสร้างคุณงามความดีต่อไปอีกหรือจะสร้างบาปกรรมอะไรต่อไปอีกไม่ได้แล้ว นี่ชีวิตจิตใจ จึงเป็นของมีคุณค่าสำหรับเราทั้งหลายที่มีชีวิตอยู่ณบัดนี้ จงพยายาม บำเพ็ญคุณงามความดี ใส่ตัวของเรา เช่นท่านทั้งหลายได้มาให้ทานในวันนี้ ได้มาให้ทานในวัด ก็โปรดได้ทราบว่าท่านทั้งหลายได้มาฝาก บุญกุศลไว้ให้เป็นมูลนิธิ คือฝากธนาคารแห่งพระพุทธศาสนาเอาไว้ เช่นเดียวกับเราไปฝากธนาคารจังหวัดไหนๆก็ตามจะใกล้หรือไกลธนาคารนั้นก็เป็นธนาคาร แห่งทรัพย์ที่เราฝากไว้แล้วนั่นเอง เรื่องของพระพุทธศาสนาก็ย่อมเป็นเช่นนั้น เราฝากไว้ที่ไหน ไม่ได้หลงเจ้าของเหมือนอย่างสัตว์ที่เราเลี้ยงเขาไว้ ติดตามสนับสนุนเราไปเสมอ เป็นเช่นนี้มาตั้งแต่กาลไหนๆเมื่อเรามีชีวิตอยู่เช่นนี้ เราควรจะบำเพ็ญตนของตน แม้ที่สุดวันหนึ่งเราไม่ให้ทาน การเจริญภาวนาของเราอย่าให้ขาด เวลาจะหลับจะนอนระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆ ให้หลับกับพุทโธธัมโมสังโฆในเวลานอนยิ่งเป็นการดี เป็นการสร้างคุณงามความดีได้บุญตลอด นอนหลับตื่นขึ้นมาระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เมื่อไร ก็ชื่อว่าเราสร้างคุณงามความดีไว้ประจำใจของเราเสมอเสมอ คนนั้นเรียกว่าไม่ขาดทุน ผลบุญที่เกิดขึ้นจากทานก็ได้ ผลบุญที่เกิดขึ้นจากการภาวนาก็ได้หรือรักษาศีลผลบุญที่เกิดขึ้นจากศีลก็ได้ นี่ เมื่อปรากฏเป็นผลรายได้ขึ้นมาเหมือนกันกับข้าวในนาของเรา นาแปลงไหนไร่ไหน ก็ออกรวงไปทั้งนั้น ถึงเวลาแก่ก็แก่ไปหมด ไร่ไหนที่เราปลูกเราดำไว้ แก่ไปหมดเป็นของเราทั้งนั้น ขนเข้ามาใน ลานขนเข้ามาในยุ้งในฉางเป็นของเราเสียทั้งนั้นนี่ เวลาผลปรากฏขึ้นมา เราทำไว้ที่ไหนก็เป็นของเราใกล้ก็เป็นนาของเราไกลก็เป็นนาของเราข้าวทั้งหมดหมดอยู่ในนานั้นเป็นของเราทั้งนั้น รวมเข้ามาใน ยุ้งในฉางของเรา เป็นสมบัติของเราเสียทั้งหมด นี่บุญกุศลที่เราสร้างไว้วันนั้นวันนี้ สร้างไว้เพราะ ทานบ้างสร้างไว้เพราะการรักษาศีลบ้างสร้างไว้เพราะการภาวนาบ้าง รวมเข้าแล้วก็เป็นกองบุญอันใหญ่ เมื่อกองบุญอันใหญ่เพราะอำนาจแห่งการสั่งสมขึ้นไม่หยุดยั้ง ก็กลายเป็น คนหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะไปได้เหมือนอย่างพระพุทธเจ้ากับบรรดาพระสาวกทั้งหลาย ท่านให้ชื่อท่านผู้วิเศษเช่นนี้ว่านิพพาน คือหมดลมหายใจแล้วท่านไม่ต้องกลับมาเกิด ให้ได้รับความทุกข์ความลำบาก ให้รับความทรมานเหมือนอย่างบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นกันอยู่ทั่วโลกทั่วสงสาร ถึงพระนิพพานแล้วไม่ต้องมาวกมาเวียนเป็นบรมสุขสุขไม่มีอันใดที่ยิ่งยวด ไปกว่าพระนิพพานนี่ อำนาจแห่งบุญแห่งกุศล ส่งเราท่านทั้งหลายให้ถึงขั้นนั้น เพราะฉะนั้นจงพากันมีความยินดีในบุญในกุศล ชาตินี้เราก็ขนาดนี้ ที่เราเป็นอยู่ขนาดนี้เราจะได้ตำหนิ ตัวของเราว่าเรามีวาสนาน้อย บางทีอาจ เรามีวาสนามากมาย แต่ก็เหมือนกันกับว่า เราเดินทางจวนจะถึงบ้านแล้วแต่ก็หนทางไปขลุกขลักเสียมั่ง หนทางไม่สะดวกจวนจะถึงบ้านอย่างนั้นก็มี เช่นเราจวนจะพ้นจากทุกข์อยู่แล้วแต่ก็เพราะกรรมชั่วมันก็มี กรรมดีเราก็ทำ เพราะคนเราย่อมมีความหลงความเผลอเรอเป็นธรรมดา แม้จวนจะถึงเราก็ยังมีความทุกข์ความทรมานอยู่ ไม่เป็นเศรษฐีกระดุมพีไม่เป็นคน เฉลียวฉลาดก็ตาม แต่เมื่อพ้นจากระยะนี้ไปแล้ว เราอาจจะขึ้นสูงยิ่งกว่าภูเขาไปก็ได้ นี่ มันเป็นของสำคัญอย่างนี้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงไม่ให้ประมาท อำนาจวาสนาของกันและกันไม่ให้นำมาแข่งขันกัน มีฝังอยู่ที่หัวใจ บางคนจะพ้นจากทุกข์อยู่แล้วในชาตินี้ ยังต้องเป็นคนตกต่ำลำบากทุกข์ยากเห็นใจทุกสิ่งทุกประการอย่างนั้นก็มี แต่จะตำหนิว่าคนนั้นมีวาสนาถึงขนาดนั้นทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ส่วนที่เขาต่ำนั้นยังมีอยู่ภายในใจของเขาซึ่งเขาได้ทำไว้เขาต้องเสวยส่วนนั้นไปก่อนพอพ้นจาก กรรมนั้นแล้ว เขาก็ขึ้นสูงได้โดยรวดเร็ว เหมือนอย่างบุคคลที่พ้นจากปากหลุมปากบ่อแล้วก็โผล่หน้าขึ้นสูงได้โดยรวดเร็วนี่ข้อนี้มีลักษณะเช่นนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ควรประมาทวาสนาของเรา ว่าเกิดในบ้านนอกบ้านดอน ใครไม่ได้เกิดในตุ่มในไหให้ทราบกันอย่างนี้ เกิดกับท้องของแม่ด้วยกันทั้งนั้นการอยู่สถานที่ใดที่ใดแล้วแต่กรรมในชาตินั้นจะบันดลบันดาลให้ซึ่งเกิด หรือมีมา จากการที่เรากระทำไว้ มีสูงบ้างต่ำบ้าง แต่ว่าหลักสำคัญที่สุดก็คือความเชื่อความเลื่อมใสในพระศาสนามีกับจิตใจของเราหรือไม่นี่เป็นของสำคัญรากนี้เป็นรากสำคัญมาก ฉะนั้นบรรดาท่านพุทธมามกะบริษัททั้งหลาย ทั้งบ้านใกล้บ้านไกล ได้อุตส่าห์พยายาม มาบริจาคทาน ได้ให้ทานซึ่งเรี่ยวแรงกำลัง ให้ทานชีวิตจิตใจของตนฝากไว้ในพระพุทธศาสนา ขออำนาจแห่งคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้บริจาค ด้วย ความกล้าหาญด้วยศรัทธาที่แท้จริงนี้จงดลบันดาลให้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จงสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆท่านโดยในแห่งพระธรรมเทศนาที่แสดงมาวันนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา จึงขอยุติธรรมเทศนาเพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้